สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะจะเป็นเจ้าไหนไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากคันนี้เลยนะคะยอดฮิตและหายากมากๆเลยนะคะในตอนนี้ค่ะกับ Toyota Majesty นะคะวันนี้หยกมีรุ่นพรีเมียมนะคะมาแนะนำกันนะคะลูกค้าไม่ขับไป หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกับหยกนะคะรับไปเลยราคาโปรโมชั่น สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะตัวรถจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวหยกพาไปรับชมรอบคันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวรถนะคะสภาพเดิมๆนะคะที่เรารับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยเนาะหยกหยิบมารีวิวให้เราได้รับชมกันในวันนี้นะคะทางด้านของป้ายทะเบียนนะคะขออนุญาตเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะคืนเจ้าของเก่าไปเนาะไฟหน้าของเขานะคะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะแล้วก็ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี นะคะออกศูนย์ออกโรงงานรวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุดด้วยกันค่ะแล้วก็มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะลูกค้าเก่าแต่งมาให้แบบนี้เลยนะคะขอบยี่สิบนะคะแล้วก็ตัวยางนะคะขอบยี่สิบแบบนี้ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะทางด้านของกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะและยังมีเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะตรงกระจกอีกด้วยแบบนี้เลยนะคะที่จะเปิดของเขาเป็นโครเมียมแบบนี้ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเนาะกระจกนะคะคาดลายไม้เล็กน้อยนะคะเป็นแบบออโต้สองบานแบบนี้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะในส่วนของประตูสไลด์ปิดเปิดอัตโนมัติแบบนี้เปิดจากตัวรถก็ได้หรือว่าเปิดจาก ด้านหน้าของตัวประตูเลยได้เลยนะคะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะด้านบนคาดลายไม้ตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้นะคะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะและยังมี cruise control นะคะปรับความเร็วคงที่นะคะในส่วนของตัวเรือนไมล์เนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะตัวนี้แล้วก็หน้าจอ touch screen แบบนี้เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะทางด้านของ ตัวนี้เนาะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคัน แล้วก็ไฟห้องโดยสารต่างๆเนาะตัวแอร์เขาเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะแอร์เย็นมากๆค่ะและยังมีกระลื่นเท่าไหร่กระลื่นสะบัดนะคะรวมไปถึงระบบเกียร์ของเขาเป็นแบบออโต้แบบนี้มาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองลูกค้าทางด้านหน้าของคอนโซลนะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะตัดคาดเป็นลายไม้เล็กน้อยนะคะอันนี้คือเป็นสภาพเดิมๆที่รับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะประตูอย่างที่หยกได้บอกไปว่าสไลด์เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะสะดวกสบายมากๆนะคะคันนี้มาพร้อมกับ ตัวโครม สาม ดี แบบนี้รอบคันนะคะแล้วก็ดูดีไซน์ของตัวเบาะเขาคือหรูหราแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถ ปรับนวดไฟฟ้าได้นะคะและยังมาพร้อมกับตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะคะหรือจะปรับเป็นที่พักเท้าที่พักศีรษะตรงนี้ก็ได้นะคะเวลาเดินทางไปไกลๆนี้รับรองว่าไม่เหนื่อยกันแน่นอนนะคะนวดไฟฟ้ากันตลอดการเดินทางได้เลยนะคะมาพร้อมกับตัวแอร์ดิจิตอลด้านหลังนะคะแบบนี้เลยนะคะตัวรถสีขาวแบบนี้ลูกค้าช่วงนี้คือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะไมล์น้อยแบบนี้ต้องรีบกันหน่อยนะคะคือมาไวไปไวมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับในส่วนของ Toyota Majesty เนาะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะด้านหลังนะคะขออภัยก็มีเซ็นเซอร์ให้แบบนี้สี่จุดนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องหลังอีกนะคะตัวนี้ประตูของเขานะคะก็เปิดปิด manual แบบนี้ตาม standard ของโรงงานนะคะดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะตัวเบาะสิบเอ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะภายในสูงโปร่งนะคะนี่ตัวรถคือสูงมากๆนะคะแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางเนาะคันนี้คันเดียวนะคะตอบโจทย์แน่นอนนะคะตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะอัตราบริโภคน้ำมันประมาณ สิบสามจุดห้า นะคะกิโลต่อหนึ่งลิตรนั่นเองนะคะเดินทางคือไกลๆได้เลยนะคะเดี๋ยวหยกพามารับชมฝั่งนี้กันนะคะ นี่นะคะตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะดีไซน์ออกมาคือหรูหราแบบนี้นะคะนั่งสะดวกสบายนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะนัดมาทดลองขับกันหน้างานได้เลยหรือว่าถ้าไม่สะดวกค่ะมีอ่าต้องการที่จะเซ็นไฟแนนซ์ก็มีบริการวิ่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านได้นะคะรีบกันหน่อยนะคะลูกค้าสำหรับไมล์น้อยแบบนี้รับรองว่าอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะคะสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะเซลล์หยกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะไม่อยากจะพลาดรถสวยแบบนี้ค่ะกดติดตามไว้นะคะสวัสดีค่ะ